ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ ใกล้กับถนนลาดยางนะครับ เส้นนาสมอออกไปปากช่องนะครับผม วิ่งเข้ามาประมาณสัก 500 เมตรนะครับ ก็จะมาถึงยังแปลงที่ดินนะครับ เป็นถนนสาธารณะ ยังไม่ได้ลาดยางนะครับ ผมก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ ถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ มี เนื้อที่ 23 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวานะครับ เป็นแปลงทุ่งหญ้าโล่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รูปแปลงก็จะเป็น เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูนะครับ เป็นรูปคางหมูสามเหลี่ยมนะครับ ด้านถนนสาธารณะตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก 260 เมตรนะครับ นี่ครับไปสุดมุมบ้านด้านนู้นแล้วนะครับ ก็ไปสุดแนวขอบเขต ที่มีเพื่อนบ้านหลังคาสีส้มด้านนั้นนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ เป็นทุ่งหญ้าโล่งก็เริ่มจากแนวต้นไม้ใหญ่ตรงด้านนี้นะครับ ก็ตามแนวหลักเขต ไปเรื่อยๆนะครับ สุดตามต้นไม้ใหญ่ที่เราเห็นนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่เขตชุมชนตำบลปากช่องนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม ก็เผื่อท่านใดที่อยากคิดจะมีที่ดินไว้ ทำสวนเกษตรปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับ เป็นที่ดินราคาที่ยังไม่แพงนะครับ อยู่ที่ ราคาขายอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ ท่านใดที่ อยากมีที่ดินเก็บไว้นะครับ เผื่อ เก็บไว้ให้ลูกหลานของท่านในอนาคตนะครับ ซื้อตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมอนาคตก็จะราคาปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งของแปลงนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่อีกแปลงนึงอีกด้านหนึ่งของแปลงนะครับ ก็คือมุม ด้านข้างนะครับ ก็จะไปติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับ ส่วนโซนด้านนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้าก็อยู่โซนด้านนี้นะครับผม มีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอยู่โซนด้านนี้เหมือนกันนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดจะวิ่งไปยังจอมบึงนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 15 กิโลนะครับ ถ้าเกิดเราไปตัวเมืองราชบุรีก็ประมาณสัก 18 กิโลได้นะครับ ตอนนี้เราตัดภาพมามุมอีกด้านหนึ่งของแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สุดตรงแปลงไร่อ้อยนี้เลยนะครับ แนวขอบเขตนะครับ นี่ครับสุดแนวทิวต้นอ้อยที่เราเห็นนะครับ ก็ เป็นรูปแปลงสามเหลี่ยมนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับผมและก็ไร่นะครับ เป็นพื้นที่เขต เนินสูงนะครับ ก็ ถ้าเกิดจะขุดบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในแปลงก็ดีนะครับ ผมก็ ไว้ใช้ทำเกษตรนะครับ ส่วนด้านถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ประมาณ 230 เมตร ก็จะเป็นที่ดินที่หันไปทางทิศเหนือนะครับ ด้านนี้นะครับ ทิศเหนือ ส่วนด้านที่เรา เห็นทิวต้นไม้ตรงภูเขาด้านนั้นจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ด้านภูเขาเป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านหลังแปลงนะครับ ด้านหลังแปลงที่เป็นทิวต้นอ้อยที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะอยู่ทางทิศใต้นะครับผม นี่ครับอยู่ทางทิศใต้ จุดแนวขอบเขตอ้อยตรงด้านนั้นนะครับ ทิศใต้ของเรา เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงโฉนดให้ดูด้วยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ อยากจะซื้อเก็บไว้นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 280,000 บาท นี่ครับ เป็นที่ดินที่ติดถนนคอนกรีต เพื่ออนาคตนะครับ เอาไว้จัดสรรทำโครงการต่างๆก็ดีนะครับผมทุ่ง บรรยากาศทุ่งนาข้าวหญ้าวิวสวยนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็เริ่มจากแนว ขอบเขตที่ต้นไม้ด้านนั้นที่เรายืนทีแรกเลยนะครับ ก็มาสุดแนว มุมด้านข้าง ที่เป็นถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ หรือท่านที่ต้องการขยายเพิ่ม ให้ได้ถึง 50 ไร่ก็มีนะครับ พื้นที่ข้างเคียงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกับเราได้ที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 กับผมเพชรปัญญานะครับผม